มันต้องเฮ็ดอีหยังไปแม่นบ่
อธิษฐาน แม่น สั่นออก เซียมซี
มันใส่จริงมันไปยกปะ
นิ้วก้อย
นั่งดีๆ ก่อน
ค่อยๆ สั่นไป เดี๋ยวก็ออก น่ะ
เลขเกี้ยว
เลขหยัง เลขหยัง เลข 5 กับเลข 6 เอาไหม ให้มันแล่นเดียว
เอาเดียวบ่
เอาอันเดียว
อันนี้มันแตกแล้ว มันยกเจ็บมือ
อธิษฐานไป เออ นั่นล่ะ ตกแล้วเลขอะไร 20 20 ก็ไปเบิ่งเอาบัดทีนี้ บัดทีนี้ อันนี้นี่ศักดิ์สิทธิ์แท้เด้ลูก บัดทีนี้ มานะ ศักดิ์สิทธิ์จากลูกแก้วมรกตนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ลูกแก้วมรกตนี่ ก็คือว่าผู้ใดก็สิมาขอพร ถ้าสมมุติว่ายกช้างนี่ขึ้นได้ พรที่เฮาขอไปก็สิประสบผลสำเร็จ เวลาก็ขอเพิ่น ขอให้โด่งให้ดัง คันผมสิโด่งสิดังก็ให้ผมยกขึ้นเด้อ ว่าจั่งซี้จั่งซี้ อิหยังก็ว่าไป
ยกหยัง พระอยู่ไส อยู่เชียงใหม่พุ้นนะ
เอายกเบิ่ง ตั้งใจดีๆ นั่งดีๆ นั่งจั่งใดก็ได้ นั่งจั่งใดที่ว่าสิให้ยกขึ้น เอานิ้วก้อยสอดเข้า นี่ทางใดถนัด บักหลาถนัดทางใดก็เอาทางนั้นล่ะ ถนัดทางใด ถนัดทางขวาแม่นบ่ หนึ่ง ยกให้ขึ้น เอาให้ขึ้น เออ ขึ้นอยู่พี่น้อง ขึ้นอยู่ เอาอีกจักรอบดู เอา คันแม่นสิแม่นแท้ หนึ่ง สอง อึ๊บ ป๊าด ยกขึ้นง่ายๆ เลยพี่น้อง บ่น่าเชื่อเลย มันหนักมากพี่น้อง หนักแฮงเด้ แต่มันน่ายกแบบว่า แบบชิลเลยอะ
มันคือยกบ่ขึ้น เขาให้ยกนิ้วนี้
ให้เอานิ้วก้อยสอดเท่านั้น เอาบัดนี้ท่านยศดูบัดนี้พี่น้อง ท่านยศให้ลาวอวยพรก่อน เอิ้นขอพรก่อน สิขอเพิ่นหยังก็ขอเพิ่น คันแม่นแม่นอีหลีก็ให้ยกขึ้น ป๊าด คือเชิดแท้ อย่าว่าเด้อว่าอวยพรว่ากลับไปนี่ให้ลูกหลานได้ซ้อมเด้อ ก็ได้ซ้อมอีหลีก็ได้ยกเวิ้นเลย
มื้อนี้ค่อยๆ ถืกเลข ค่อยๆ ถืกเลขลาวมื้อนี้
ว้า แสดงว่าแม่นแล้ว
เอา อะไรแม่
ถ้าข่อยสิถืกเลขลาว ข่อยยกบ่ขึ้น
ไม่ โอ้ มัน
ขออีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยววันนี้
ได้ ขอหลาย ขอหลายอย่างหลาย ก็คือรอบเดียวแล้วเลย
สิได้บ่นะ มันสิได้
เอายก ยกทางซ้ายแล้วยกขวาเบิ่ง ลองเบิ่ง
ประมาณ
แล้วผู้จัดการจะขึ้นบ่
มันหนักมาก
ต้องมีผู้จัดการแล้ว
ผู้จัดการขึ้นบ่พี่น้อง นิ้วก้อยนิ้วเดียวนิ้วก้อย
บ่อันนี้ธรรมดา
เออ ต้องนิ้วก้อยเท่านั้นเด้พี่ คือเวินแท้ อย่าว่าเด้อว่า ลูกหลานสิได้งัวอีกตัวหนึ่งบ่ติ
คนตายก
เอาตายเนาะ
ครูไก่อีกเรื่องนึงมันบ่ได้ดีนี่
ยกมึง
บ่ได้บุญดอก
ได้บ่ บ่ได้ต้องมือต้องนิ้วก้อยมืออันเดียวข้างเดียวมาเปลี่ยนข้างซ้ายดู หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม บ่ได้เห็นบ่เพิ่นให้อันเดียวอธิษฐานได้อันเดียว นั่นล่ะ
อันนั้น
ถือว่าได้แล้ว ไปบ่นี่สิพาไปไหว้
เอา
ไปไหว้องค์ใหญ่
พี่เอฟมันสิอ่านให้ฟังนี่
ถ่ายไว้แล้ว20นั่นเดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง เออไปไหว้ ไปไหว้
เก็บนิ้วเด้อ
ไปไหว้องค์ใหญ่เพิ่นแล้วก็ได้ขึ้นไปชมเก้าชั้นทางเทิง ไปบูชาดอกไม้ก่อนมา บูชาดอกไม้เพิ่นบ่ลูก พามาเฮ็ดบุญพี่น้องโดนๆเที่ยมีโอกาสยังสิได้มาเดะ แต่ว่านี่ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอีหลีเดะเพิ่นยกช้างเนี่ยครับมาพี่มาพี่มาถวายมาบูชาดอกไม้ก่อน
ก็บูชาตรงนั้น
นี่นี่นี่ ดอกบัว
งั้นเอาจะให้เอา
คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
นี่บอก
แม่นเอากับอันนั้นล่ะเออนั่นล่ะ หยอดเงิน20 บาทแล้วก็ธูปเทียน
อะไรเนี่ย
ส่ำนั้นล่ะ
ถ้านักบิงเนี่ย
คันบ่บิน แล้วเต้าคู่ละ50บ่
เขาจะให้เอ็นยังนี่เอาไปได้บอก
ให้โลดได้คือเก่าหั่นล่ะ20 บาท ทำบุญเท่าใดก็ดีเบิดนั่นล่ะเอาลูกครูถือให้อันหนึ่ง
เอาสีหยังคนละสีกันบอก
ก็อันเดียวกันก็เป็นอันเดียวกันเป็นคู่
คู่กันนี่ดิ
ไหว้ขอพรขึ้นอยู่กับปากเฮาเบิดนั่นล่ะ เว้าเอาขอเอา กล่าวได้บ่นะโมสามจบอะ
เอาได้อยู่ดี
เออกล่าวได้อยู่ก็กล่าว ไหว้ เอามาข้างๆก่อนนี่ ข้างทางพี่เอามาคู่กันไว้
หยัง
นั่นโอ้ยเนาะพี่เอ้ย กราบก่อนสามเที่ย
ไม่ว่างบ่
เอาวางก่อนก็ได้ เอาดอกไม้ขึ้นมาแล้วเออ ท่องนะโมสามจบ ใส่อันละข้าง พู้นวางข้างพู้นแหมลูก เห็นบ่อยู่ทางเทิงนั่นมันว่าง
อ้อย
นั่นไปพากะย่องทางเทิงนั่น
อิหยัง ขยองนี่พนักวิ่งนี่
เออนั่นล่ะเอาวะ
วางคู่กันได้บ่
บ่วางคู่กันนั่นล่ะถูกแล้ว ไปไหว้สองสามเที่ย ไปบัดนี้
คือพระจริงเลยเนาะ
คือบ่ พู้นไปพู้นบัดนี้ ขึ้นเทิงอันนั่นตั่วบัดนี้
มันจะมีลิฟต์ให้บ่นี่
เอาจั่งซั้นล่ะบัดนี้พี่น้องบัดนี้สิพาลูกขึ้นไปเทิงอั่นพระธาตุมันมีเก้าชั้นพระธาตุหนองแวงนะครับ วัดมหาพระธาตุนะครับ
ป่วยบ่เข้าไป
เนาะ พี่น้อง เราจะขึ้นไปชั้นสอง เดี๋ยวเพิ่งสิปิดแล้วตัวนี้ เอาพี่น้องเดี๋ยวฟ้าวพาลูกขึ้นไปก่อนเพิ่นสิปิดแล้วนะครับเดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ